โอเค
เอาเฉลี่ยครึ่งต่อครึ่งก็คือยี่สิบห้า
อ่ะ ยี่ห้ายี่ห้าลำ
ต้น อ่า
ยี่ห้าลำเนี่ย
ลำละยี่สิบ
ลำละยี่สิบบาท
อ่า
มีคุณสามร้อยกอครับ
แสนห้าหมื่นบาท
ใช่ถูกต้อง กลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้เรามาขอเยี่ยมชมสวน ไผ่กาบแดงซึ่งปลูกแทรกในสวนยางพารานะครับ อยู่ให้รู้จักกับเจ้าของสวนก่อนครับอ่า คุณพี่นี่ชื่อ
ครับผม ผมชายครับเรียกสมชายแล้วกัน
อ่าคุณสมชายเนาะอยู่ตรงนี้จำเลไหนเนี่ย
เนาะ ครับผม อันนี้อยู่หมู่ที่สองตำบลเขานิพันธ์อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
อ๋ออยู่แถวแถวตำบลเขานิพันธ์
ครับ
ทีนี้ตรงนี้นี่ช่วยเล่ารายละเอียดหน่อยครับว่าตอนสมัยปลูกนี่ตอนนี้มันใช้ได้แล้วนะดูแล้วลักษณะนั้นใช้ได้แล้วแต่ว่ามันปลูกเมื่อแรกๆนี่อายุเท่าไหร่ล่ะครับเนี่ย อายุกอมันเนี่ย
ก็ประมาณสี่ปีถึงห้าปีเนาะอายุกอ
อ๋ออายุกอสี่ถึงห้าปี แล้วตอนนี้เท่าที่เป็นดูสภาพแล้วยังไม่ได้ตัดขายไม่ได้ตัดไม่ได้ตั้งใจจะขายพูดง่ายนะ
ไม่ได้ตั้งใจจะขายครับไอ
อ๋อแนวคิดเป็นยังไงครับแต่ก่อนนี้เราคิดยังไงว่าถึงจะได้มาปลูกตัวนี้แทรกเข้าไปในยางพารา
การปลูก ก็ ก็แรกเริ่มที่ที่ได้รู้จักไผ่นะก็ก็ต้องย้อนกลับไปเราเป็นเพื่อนกับคุณเก๋
อ่า อ่าอ่าอ่าครับ
หรือว่ามิสเตอร์เค
อ่ามิสเตอร์เคครับครับ
นะครับมิสเตอร์เคเขาเขาอ่า ปลูกไผ่
ครับ
เขาโค่นยางโค่นปาล์มแล้วเขาปลูกไผ่ห้าสิบหกสิบไร่
อ่า
นะครับแล้วเขาก็พาไปทำความรู้จัก
ครับ
แล้วก็วงการไผ่ประกอบกับว่าเรารับราชการเนาะรับราชการแล้วทีเนี้ย
อ๋อ
เราคิดว่าตอนที่เราเกษียณมันน่าจะมีอาชีพเสริม
ครับครับครับ
นะครับก็ตอนนี้ก็ห้าสิบแล้วก็กล่าวว่าอีกสิบปีเราเกษียณเราจะได้มีอาชีพทำหลังจากเกษียณ
อ่า ครับ
เนาะอันนั้นอันนั้นประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองเราเราเรามาค้นดูว่า บ้านเราพื้นพื้นที่น่ะปลูกยางพารา
ครับ
แล้วเรามาดูว่ามีอะไรที่สามารถปลูกเสริมในสวนยางพาราแล้วมันมันได้ผล
ครับครับ
นะแล้วก็ทดลองปลูกไผ่ ก็ระยะแรกเราก็ ไปซื้อพันธุ์จากเพื่อนของคุณเก๋
อ่าครับ
แล้วก็มาทดลองปลูก อันนี้ก็คือที่มาของของของการปลูกไผ่ เพราะว่าดูแล้วว่ามันมันเล น้อย
ครับ
นะปล่อยมันอยู่ตามธรรมชาติได้
อ่า ไผ่เนี่ยมีหลายตัวทำไมเลือกกาบแดงเออนี่คือเจาะลึก
อ่ะ ก็เราเกิดวันอาทิตย์เนาะ
ครับ
อ่ะอันนี้อ่าเราเชื่อเรื่องโหราศาสตร์
อ๋อครับครับ
เราเกิดวันอาทิตย์ถ้าถ้าดูอาชีพที่ที่เหมาะกับคนที่เกิดวันอาทิตย์แล้วมันต้องต้องอ่าอาชีพพวกที่อ่าใช้ความร้อน
โอ้ โหอย่างนั้น
อันนี้อันนี้ยอมรับว่า
อ่าเป็นความเชื่อเป็นความเชื่อ
เป็นความเชื่อก่อนเลยแล้วอ่าเคยดูหมอครั้งหนึ่งเขาบอกว่าต้องขายแก๊สหรือว่าต้อง
เออ โอ
อ่า
้
อาชีพอะไรประมาณนี้
เลอ
เออก็เลยดูเออตีเหล็กอะไรประมาณนั้น
เออ เลอ
เออก็เลยบอกอืม
เผาเผาอะไรพวกนี้นะ
อ่าก็เลยการปลูกไผ่มันมันเริ่มเข้า concept แล้ว
เออเผาเผาเลยอะไรอย่างนี้นะ
อ่าเรื่อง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  concept อ่าต้องต้องทำข้าวหลาม
อ่า
อ่าพอทำข้าวหลามแล้วก็รู้จักกับเพื่อนของเราก็ปลูกไผ่อยู่แล้วก็บอกว่าถ้าถ้าทำข้าวหลามต้องข้าวหลามกาบแดง
อ่า อ่า
ก็พันธุ์ที่เอามาปลูกก็ พันธุ์เดียวก็คือข้าวหลามกาบแดง
อ่าอ่าอ่า
ไม่มีไผ่อื่นแต่เพื่อนของผมก็เขาปลูกเยอะนะก็
ครับครับ
ว่ากันไปผมก็เลยเน้นเฉพาะข้าวหลามกาบแดงอย่างเดียว
กาบแดงเท่านั้น
ครับ
อันนี้ก็คือสรุปแล้วก็เป็นที่มาเมื่อตอนสี่ห้าปีที่แล้ว
ครับ
ตอนนั้นสี่ห้าปีที่แล้วเราอยากขอทราบหน่อยว่ายางพาราเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยตอนเราปลูกเนี่ยยางพาราอายุเท่าไหร่ที่มันลงไผ่กาบแดงเข้าไป
ตอนนั้นเราเราปลูกยางพาราได้ประมาณปีหนึ่ง
หนึ่งปี
หนึ่งปี
อ่าหนึ่งปีก็
หนึ่งปี แล้วก็เริ่ม
ยังไม่เท่าไหร่
ไม่ประประมาณนี้
อ๋อประมาณนั้นนะ
ครับ
อ๋อประมาณนั้นโอเคโอเคแล้วเราหลังจากต่อมาก็มาลงกาบแดงเลย
ประมาณนี้ ลงกาบแดงเลย
แทรกเข้าไปกึ่งกลางถ้าอย่างนี้นะ
อันนี้ก็
เราดูอย่างนี้ก็แทรกกึ่งกลาง
กึ่ง กึ่งกลาง
กึ่งกลางเลยของ ยางพาราแถวๆนี้ส่วนใหญ่ก็ประมาณแปด แปดเมตรไหมหรือเจ็ดเมตร
พอรู้ไหม
ความกว้างเนี่ยจากต้นนี้ไปต้นโน้นประมาณเจ็ดถึงแปดเมตรไหมครับ แปดเมตรหรือเปล่าหรือเจ็ดเมตร
ประมาณแปดแปดถึงสิบ
อ๋อ
ก็ทั่วไปของของหลักของกองทุนนะเนาะ
ครับครับ
อ่า
ปื๊ด ได้จำนวนปล้องเยอะถ้าเราไปคิดอย่างนี้นะอาจจะต่อรองอันนี้ลุง <laughs> ลุงไปลุง
ครับครับ
โอ้ฉันได้ปล้องต้องเยอะแยะก็อาจจะเพราะเมื่อกี้เท่าไหร่นะคุณอีกทีนึง
ยี่สิบ
ยี่สิบ
เฉลี่ยก็ประมาณสิบถ้าเฉลี่ยต้นสูงต้นต่ำก็
อ่าอ่า อ่าก็อาจจะสิบกว่านิดๆอ่า
ลำละ อ่าสิบกว่านิดนิด
อ่าก็ดูแล้วแต่มันมันมันได้จำนวนปล้องได้แล้วนะแล้วจำนวนต่อกอนี่ก็เยอะ เนี่ยจำนวนต่อกอเนี่ยผมมองแล้วเกินห้าสิบลำ เกินแน่ที่ทำได้ก็เกินห้าสิบลำนะครับเนี่ย ทีนี้อย่างนี้ถ้าคุณไม่หวังขายเลยเนี่ยมันคือจะลำบากเพราะไงรู้ไหมไอ้อย่างเงี้ยมันต้องแต่งมาคือที่ได้ทิ้งเนาะ
ครับ
มันไม่มีรูอย่างเงี้ยต้องแต่งออก
อืม
อย่างเงี้ยต้องแต่งออกหมดแต่นี้เราจะมานั่งแต่งทำไมอ่ะก็ให้คนนั้นเขาจัดการเหมือนเขาเข้าแปลงแล้วนี่นะเขาก็เหมือนใช้เพื่อเขามาซื้อต่อเนื่องไงครับ เนี่ย โอ้โหสวยเลย โอ้อาจะมีมันมีตายเหมือนกันอย่างว่าเลยเนาะเล็กน้อย มันมีคนในสวนยางเนี่ยเขาใช้ยาไหม ยาเช่นยาฆ่าหญ้าอะไรมีไหม
ไม่ ไม่ไม่ได้ใช้เราใช้วิธีการตัดอะเนาะ
เนอะเออมันก็มีตายเหมือนกันแต่
ก็คือฝั่งนู้นเราจะทดลองเอาเอาเขียงมาปลูกไงฝั่งนู้น
ไหนเออ
นี่ฝั่งนู้น เอาเขียงมาแซมไง
เหรียงเหรียงหรือเขียงใช่ไหม
เลี้ยง
บ้านบ้านผมก็เรียกเขียงแต่เขา
เขียงอ๋อเขียงอย่างนี้ที่ต้มกะทิ
ใช่ใช่
โอ้อันนี้ลุงกลมชอบเลยแหละทีนี้มันมีจากอินโดใบทั้งเลยเหรอ เออคุณมามาเรียนหน่อยผมก็อยากรู้เลย อะไรนะ ก็ไม่เป็นไรก็เพิ่มอันนี้เป็นธรรมดาไม่ใช่ของอินโดใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้ของพื้นถิ่น
มันจะมีของอินโดอย่างใบเท่ากับเคยเห็นยัง
ไม่เคย
ผมก็เพิ่งไปเรียนรู้แต่ว่าเอาขายหนึ่งกิ่งนี่ยังเก่งอันนี้ผมไปดูแต่ถ้าแค่ยี่สิบบาทสิบห้าบาทแล้วแต่
ใช่ใช่
เป็นตอนตอนตอนนี้มา
ใช่ใช่
อันนี้เราก็กินอย่างนี้อยู่แต่เดี๋ยวนี้มันมีพันธุ์ใหม่ใบยื่นกับฝ่ามือนี่
อืม
ผมไปเจอบ้านคุณสุภาพแล้วก็ไปเจอที่ที่นั่นเขาก็ขายเหมือนกันเขาบอกว่าของอินโด กิ่งหนึ่งร้อยเขาว่าโอ้โห
อืม
ก็สั่งเหมือนกันสั่งสิบกิ่งเพื่อเราอันนี้อร่อยไปต้มกับกะทิแล้วก็ลวกโอ้นี่ได้ผลนะนี่ ได้ผลนะนี่
ไอ้กะเกณฑ์อะไร
ก็พอๆกันกับกาบแดงมั้งผมว่า
ไอ้ที่ที่อยู่ติดกับถนนคอนกรีตอะเราจะปลูกถี่กว่านี้
อ่ะ เลย
มันจะอีกอีกสวนหนึ่ง
อ๋อได้ผลครับได้ผลทั้งคู่เลยอันนี้นี่กี่ปีแล้วครับนี่ระยะความโตขนาดนี้
อ่าอัน
สองปีถึงไหม
สองปีกว่า
อ๋อ แล้วยางนี่พอๆกัน
อย่าเอานี่คือแปลงเดียวกัน
แปลงเดียวกันแต่ตรงนี้โตกว่าเนาะ โตกว่านิดหน่อย
แปลงเดียวกันแต่ว่าเราทดลองปลูกส่วนหนึ่งก็ทดลองเขียงปลูกแซมอีกส่วนหนึ่งเราก็เอาไผ่ปลูกแซม
อ่ะ ครับ กาบแดง อ่าไอเนี้ย เวลาเราคิดเป็นเชิงธุรกิจก่อน อันนี้รายได้ยังไงโลนึงขายยังไงอะไรยังไง พอรู้ไหมหรือยังไม่ได้คิดถึงเงิน
อ่าที่แปลงที่อยู่ติดกับถนนคอนกรีตอะ
อ่า
เราให้เขาเหมาปีละสามพัน
ต่อต่อไร่
ต่อปีต่อปีทั้งหมดคือสามพันทั้งปี
ต่อไร่ต่อปี ต่อไร่ต่อปี
ไม่ใช่ต่อไร่คือทั้งหมดเลย
กี่ไร่ล่ะ
ก็ประมาณสี่ถึงห้าไร่อะ
สี่ถึงห้าไร่ก็ตีว่าไร่ละ ไร่ละพันเอายับยับ
สามพันคือทั้งสิบสองปีอะ
สิบสองเดือน
สิบสองเดือน
สิบสองเดือนสามพันต่อสี่ไร่
ใช่
สามสี่สิบ
เดี๋ยวไร่ละสามร้อยห้าร้อยไม่เกิน
เอาตรงๆเลยนะไอ้นี่ดีกว่าหลายเท่าถ้าเกิดมันหวังเชิงธุรกิจ
คือคือถ้า ถ้ามองทางด้านมูลค่าของธุรกิจอะ
อ่ะ
ปลูกไผ่ดีกว่า
ปลูกไผ่ดีกว่าเยอะ
แต่คนอะไม่เข้าใจประเด็นที่หนึ่งไม่เข้าใจ
อืม
สองคือมันยังไม่เห็นตัวอย่าง
อ๋อนี่แหละ
มันยังไม่เห็นภาพแล้วการ
ผมมองแล้วตื่นเต้นหน่อยนะเฮ้ยโตดีเว้ย
เอ่อ การแปรรูปอะคนบ้านเราไม่ไม่ไม่ถนัดไง
อืม
ในพื้นถิ่นในในละแวกสามหมู่บ้านที่อยู่ติดกับตรงเนี้ยไม่มีใคร
อ่ะ ทำอาชีพหลามเลยเอาง่ายๆ
ละ ไม่มี ไม่มี
อืม นี่เขาคิดเก่งแล้วล่ะคิดไปล่วงหน้าแล้วว่าต่อไปในอนาคตเราจะทำอะไรเกี่ยวกับพวกหลามนี่โอ้โหแต่เราไปเห็นมาแล้วเราตื่นเต้นแต่ไม่ใช่ทุกคนจะมาทำข้าวหลามขายหรอกคือเรื่องจริงมันก็อยู่ที่ใครจะ เห็นโอกาส
มันต้องดูที่ความชอบด้วยเนาะ
ถ้าไม่ได้เห็นโอกาสมันก็ อืมเอาขอเดินชมสักนิดนึงคุณถ่ายกี่ทีนึง อ่าเมื่อกี้บอกเบอร์กันไปแล้วเทียนดีโอ้โหนี่ก็ใหญ่
อันนี้เหมือนเหมือนตายนี่เราเราคิดไม่ตกเหมือนกันตายเพราะอะไรนี่ตาย
อืมผมก็ไม่รู้นะผมก็ยังไม่รู้มันก็สาเหตุมันก็คืออะไร ที่มันยืนต้นแล้วยังตาย เลยจึงถามว่าบางทีใคร มีฉีดยาฆ่าหญ้าหรือเปล่าไม่มีนะแค่
ไม่มีไม่มี
แล้งก็ไม่นั่น มีต้นเหลืองๆที่สวยไหม ไม่เจอ ยังไม่ได้เดินมั้ง
ยังไม่เดินเลยนะ
ไม่ก็ดี
โอ้ตั้งแต่ปลูกไม่เคยดูแลเลย
จะเจอต้นเหลืองๆเขาขายกันเง่าหนึ่งห้าร้อยพันพันห้าเนาะ
ไม่มีไม่มี
ผมไปเจอที่สวนคุณสุภาพแล้วเขาว่าเขาจะถูกว่า คือมันก็จะมีคนคนกลุ่มหนึ่งที่ชอบของแปลกๆโอ้โหนี่คุณดูดิ ห้าสิบลำนี่เกินเกินนี่
นับเป็นจังทุกกอนะ
ผมว่าเกินนะเนี่ยเดี๋ยวนะ นับจริงจังนะกอนี้ผมว่าน่าจะ นับยังไงเดี๋ยวก่อนนะ
กอนี้ก็เอาเล็กๆนะ
เดี๋ยว ผมว่ากออากอนี้เป็นตัวอย่างผมว่านี่เกินนะเจ็ดสิบน่าจะถึงไหมเนี่ย ผมว่านั่น
หยาบหยาบนับหยาบหยาบสองสี่หกแปดสิบสองสี่หก ยี่สิบ
ครึ่งกอก่อนแล้วกันนะลองดูด้วยคุณนับเองก็ได้
ห้าห้าสิบสิบ
ฮะ
ห้าสิบได้
เกิน
ทั้งทั้งเล็กทั้งใหญ่นะ
ใช่อย่างนี้ต้องแต่งครับ
ห้าสิบได้
ดูดิมีเยื่อ
อันนี้ใช้ได้เหรอ
นี่เยื่อคือ
อันนี้
อ่ะพูดอีกทีนึงทั่วไปมาตรฐานเนี่ย เล็กสุดคือเหรียญห้า ความโตเนี่ยเหรียญห้า
อ๋อ
แล้วใหญ่สุดคือกระป๋องกาแฟเบอร์ดี้นี่เราไปเรียนรู้มาเยอะเลย
อืม อ่า
แต่เจ้าเนี้ยเขาเป็นคนละเอียดละออเขาเก็บตั้งแต่เหรียญบาท เหรียญบาทเล็กเอาเพราะฉะนั้นให้ดูเยื่อดิ
อ๋อ อืม
เพราะฉะนั้นเขาเอาหมดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออแต่ทีนี้อย่างนี้ก็อาจจะเล็กๆอย่างนี้ไม่รู้ว่าเรื่องราคาก็ว่ากันไปเขาให้เขาสางไป อ่าโอเคเนาะเราก็ มาสรุปว่า ได้ผลดีมาก เรามาเห็นเนี่ยนะเราไปดูมาหลายแปลงสมัยก่อนที่คุณไปดูอะที่พังงาน่ะนะสวนคุณอู๋
ทับปุด โอ้ใช่ใช่
อ่าอู๋นะเราก็ไปดูแต่นั้นเขาเป็นยางคือน่าจะเกิน
อ่า
สิบกว่าปีขึ้นไปอะยางเขาอะนะ
อืม
แล้วก็ไอตัวนี้เขาก็ใหญ่มากเหมือนกันแล้วเขาก็ คือเขาก็หลามเองอะเพลินต้อนรับนักท่องเที่ยวของเขานะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาดูหลายๆแปลงตอนนี้ที่เราไปเห็นมาแบบนี้ก็คือของคุณสุภาพอีกแปลงหนึ่งแต่ว่าไอตัวของ อ่าตัวยางพาราเขาน่าจะประมาณประมาณสี่ปีนะแต่เล็กกว่านี้เยอะครับนี่ในรุ่นนี้รุ่นนี้ เล็กกว่านี้เยอะครับ
แต่ก็ตัดได้เขาตัดได้แล้วแหละเขาก็ตัดลำ
คือเขาอยู่เป็นควรแล้วก็ ฮะ แต่เขาตัดลำไอเนี้ยไอคือไอเจอแล้วบอกว่าเนี่ยขนาดเนี้ยคือยางพาราแต่อันเนี้ยรุ่นเนี้ย ได้ผลนะได้ผลหมดเลย เออเราก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้าหวังเงินกันจริงๆจังน่าทำครับแต่ก็อีกแหละคุณเก๋บอกแล้วมันไม่ล้นเหรอแต่เราเชื่อว่ามันมีใครทุกคนอยากปลูก ถ้าปลูกกันทุกคนล้นครับ
คือจริงๆคนใต้เราจะปลูกยางพาราเยอะแต่ถ้ามันปลูกปลูกพร้อมยางพารา
อ่า
ปริมาณไผ่ที่ออกมาคือเยอะแต่ถามว่าก็ไม่ได้ชอบทุกคนนะ
อ่า นั่นแหละก็ถึงได้บอกมันเป็นไปไม่ได้ที่ใครจะคิดอย่างนี้คือสมมุติว่าร้อยคนที่ปลูกยางพาราผมว่าหนึ่งคนสองคนแค่นั้นที่คิดแบบนี้
ไม่ได้ชอบทุกคน ใช่
ไม่มีทางหรอกครับ
ผมเคยถามว่าเมื่อก่อนที่หน้าวัดทุ่งหลวงอ่ะเขาเขาทำข้าวหลามผมถามว่าเอาเอามาจากไหน
อ่าอ่า อ่า
เขาบอกว่าเอามาจากอุตรดิตถ์
โอ้โห
เอามาจาก ภาคอีสานนะ
อ่า
มาเป็นคันสิบล้อเลยเขาก็ลงตามจุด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 นะ
อ๋อ อ่า
ถามก็ก็เชี้ให้เห็นว่าในพื้นที่ไม่มีใครปลูกไผ่ไง
ใช่ แต่สมมติอย่างเงี้ยคุณชายมาปลูกไว้ไม่ได้แพทย์เอ้ยไม่ใช่ไม่ได้โปรโมทไม่ได้บอกใครเลยใช่ไหมล่ะแต่สมมุติว่าเราก็ไม่ได้หวังจะเป็นเงินหรอกแต่ถ้าเขารู้มาเนี่ยเขาหาคุณเองอะไม่ต้องห่วงอะใครดูอะ แต่ผมมองนี่รายได้ดีมากเอาตีอย่างนี้ดีกว่าผมผมพูดเองแล้วกันตามนี้นี่นะกอหนึ่งนะชั่วโมงชั่วโมงแรกตัดคุณอันนี้กดสิคุณกดเองก็ได้มันหรือไม่ถึงมันเยอะไป
เอาเฉลี่ย
เอาสักประมาณผมว่าสามสิบเกินนะชั่วโมงแรกคุณน่ะเดี๋ยวก็หนึ่ง
ถ้า
สามสิบ
ถ้าห้าสิบเอาครึ่งต่อครึ่งก็คือยี่สิบยี่สิบห้าไปเลย
อ่ะยี่สิบห้าลำอ่ะ
ครึ่งคิดครึ่งต่อครึ่ง
ยี่สิบห้าลำแล้วก็กอถ้าเกิดเราปลูกประเภทขนาดนี้สี่สี่ ก็เท่ากับหนึ่งร้อยสิบสี่เอาตามเขาดีกว่าหนึ่งหนึ่งสี่ครับผมไปเช็คมาแล้วหนึ่งหนึ่งสี่คูณด้วยยี่สิบห้าลำ
หนึ่งหนึ่งสี่คูณด้วย
คือหมายความว่า
ยี่สิบห้า
อ่ะเนี่ยเนี่ยถ้าแทรก
สองพันแปดร้อยห้าสิบ
อ่ะ หนึ่งหนึ่งสี่กอคูณยี่สิบห้าลำเอาลำละยี่สิบบาทครับ
ครับ สองพันแปดร้อยห้าสิบคูณยี่สิบ
ยี่สิบบาทคุณอยู่เฉยๆเขามาตัดเองลำละยี่สิบบาท
ห้าหมื่นเจ็ด
ใช่คุณได้รับเนี่ยต่อไร่นะ ต่อไร่นะอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งณชั่วโมงนี้คุณมีทั้งหมดเนี่ย สามร้อยกอทั้งนั้นคิดเป็นกอสามร้อยกอ
สามร้อย
กอกอหนึ่งยี่สิบห้า
อ่าคูณยี่สิบห้า
คูณด้วยยี่สิบไม่ต้องจำนวนไร่แล้วทั้งนี้
คูณยี่สิบ
อ่ะนี่คือที่คุณ
แสนห้าเหรอ
ใช่คุณจะได้ประมาณนี้ คิดมาอีกทีนึงก็ได้คิดมาอีกทีก็ได้คุณมีสามร้อยกอพูดอีกทีนึงเนี่ยทั้งหมดเนี่ยประเมินว่านี่ขนาดต่ำนะ
สามร้อยกอ
นี่ผมพูดยังต่ำนะเพราะว่าผมว่าเกินยี่สิบห้าแต่พอคุณบอกยี่สิบห้าก็โอเค
เออ เอาเฉลี่ยครึ่งต่อครึ่งก็คือยี่สิบห้า
อ่ะ ยี่สิบห้ายี่สิบห้าลำ
ต้น อ่า
ยี่สิบห้าลำเนี่ย
ลำละยี่สิบ
ลำละยี่สิบบาท
อ่า
มีคุณสามร้อยกอครับ
แสนห้าหมื่นบาท
ใช่ถูกต้อง เป๊ะ เป๊ะเลย
มันเยอะไปใช่ไหม
ก็ตีว่าเอาเราเอาสิบสองหารก็ตกเดือนละหมื่นกว่าบาท
ถูกแต่ตอนนี้เรามองว่าอย่างนี้ณชั่วโมงนี้ที่ผมไปเรียนรู้มืออาชีพหนึ่งคนเนี่ยเขาจะใช้วันละสิบลำ สิบลำ
อืม
กระบอกกระบอกก็คือสิบลำ
อืม
ทุกวัน
ครับ
อ่าแล้วคุณไม่ใช่มีคนเดียวดิ คุณไม่ได้นี่เฉพาะเจ้าเดียวอ่ะสิบลำแล้วถ้าเกิดเขามีในชุมหนึ่งเนี่ยอย่างกระแถวแถวควนเนียงเขาบอกมีสิบกว่าเจ้าทุกคนมีปัญหาเรื่องเดียวกันคือกูจะเอากระบอกตรงไหน
อืม
คุณก็ว่าไปเลยคิดไปเลยอันนี้ฝันเขาเรียกวาดวิมานในอากาศได้เลยแต่มันเป็นเรื่องจริง นะวันนี้ก็คือเดี๋ยวคลิปลุงปล่อย <laughs> เดี๋ยวเพราะว่าเนี่ยผมผมแอบปล่อยไปแล้วส่วนหนึ่งเขาบอกอยู่ตรงไหนล่ะ การเป็นข้าราชการมันก็นิ่งๆแต่อย่าลืมว่าถ้าเมื่อไรตีของร้องเป่าเนี่ยผมเองก็ผมว่ามันได้บุญคนที่เขาตอนนี้ผมฟังหลายคนบอกว่ายางพาราก็มีปัญหาเรื่องยางเอ้ยอะไรเรื่องโรค ฟังว่าฟังว่านะหลายคนบอกมีโรคแล้วเราก็ว่าก็ดีเว้ย ก็ให้คนได้ปลูกไป
แล้วถ้าสมมุติว่าเราเอายางพาราแล้วก็แซมไผ่และตรงกลางนี้เอาผักเหลียง
อ่ะ
เอาเป็นสามชั้นไปเลย
ก็ยิ่งดี ยิ่งดีเนี่ยตอนนี้ผมว่าผักเหลียงก็ได้ด้วยเนี่ย พอดีเลยเนี่ยตรงกลางเนี่ยผม
เพียงแต่ว่าเออเราไม่ได้วางแผนให้มันเป็นระบบไง
อืมแต่นี่แหละเป็นตัวอย่างที่ดีเลยเพื่อใครอยากจะอ่าเพื่อใครอยากจะขอเรียนรู้อีกทีหนึ่งเมื่อกี้บอกเมื่อต้นคลิปเรื่องเบอร์เรื่องเบอร์ขอบอกอีกทีปลายคลิป
ครับ ครับศูนย์แปดหก สองหกเจ็ดห้าหนึ่งสองหนึ่ง ครับอันนี้เป็นเบอร์มือถือที่ติดต่อ
คุณคุณ ชื่อชื่อชื่ออีกทีหนึ่ง
ครับอ่า
ชื่อชาย
ชายครับชาย
อ่าโอเคนะครับอ้าวขอบพระคุณนะครับสำหรับคนที่ปลูกยางแล้วยังคิดจะหาหนทางมีรายได้ยังไงนี่คือตัวอย่างที่ดีครับ นะอ่าขอบคุณนะครับ ไป ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ